เริ่มแล้วงานไทยเที่ยวไทยครั้งที่ เจ็ดสิบเอ็ด ที่ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง ถึง ยี่สิบห้า สิงหาคมนี้ วันนี้ชิลไปไหนจะพาไปส่องโปรเด็ดจากเครือ Accor ที่ฮห้าถึงหก กับที่พักสุดฟินริมทะเลเหมาะกับการพาครอบครัวหรือคนรักไปพักผ่อนกันเริ่มที่แรกลงใต้ไปจังหวัดภูเก็ตกับพูแมนภูเก็ตพันวาบีชรีสอร์ทที่พักสวยริมทะเลหาดพันวา กับโปรสุดจึ้งห้อง Junior Suite Family เริ่มต้นเพียง หกพันเก้าสิบ บาท หรือใครอยากนอนพูลวิลล่าเริ่มต้นเพียง แปดพันเก้าสิบ บาทเท่านั้น ส่วนห้อง deluxe ก็เริ่มต้นเพียง สามพันห้าร้อยเก้าสิบ บาท พร้อมอาหารเช้าสุดเลิศไม่เพียงเท่านั้นยังมีรีสอร์ทเครดิตสุดคุ้มให้เลือกซื้อ เช่นจ่ายเพียง สามพัน บาท แต่ได้รับเครดิต สี่พัน กันไปเลย คุ้มสุดๆ และพักต่อเนื่อง สาม คืนรับคูปองเงินสด ห้าร้อย บาทสำหรับอาหารและเครื่องดื่มและสปากันไปเลย และยังมีส่วนลดที่ห้องอาหารและสปาไปอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ พบกันได้ที่บูธ ไอ ห้าสิบสอง มาต่อกันกับจังหวัดใกล้ๆภูเก็ตนั่นก็คือพังงา กับพูแมนเขาหลักรีสอร์ทที่พักริมทะเลเขาหลักบรรยากาศสงบเป็นส่วนตัว กับโปรห้อง deluxe เพียง หนึ่งพันหกร้อย บาทต่อคืน พร้อมส่วนลดอาหารเครื่องดื่มและสปาไปอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เจอกันได้ที่บูธ เอช ศูนย์หก ปิดท้ายกับที่พักสุดโรแมนติกริมทะเลหัวหินกับเมอร์เวนพิกอัสรารีสอร์ทแอนด์สปาหัวหินที่ยังคงฮอตฮิตต่อเนื่อง งานนี้ส่งโปรสุดพิเศษห้องพักเริ่มต้นเพียง สามพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเก้า บาท เมื่อซื้อ หก ใบขึ้นไป พร้อมอาหารเช้าและฟรี chocolate hour บุฟเฟ่ช็อกโกแลตสุดฟินสำหรับ สอง ท่านกันไปเลย เตรียมมาช็อปกันได้ที่บูธ ไอ ศูนย์เจ็ด พลาดไม่ได้สมัครสมาชิก All Accor Live Limitless ในงาน หรือเป็นสมาชิกอยู่แล้วรับส่วนลดเพิ่มเติมอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ ไปเลย โปรดีๆแบบนี้ต้องรีบมาจับจองกันแล้วที่ Accor ฮ ห้าถึงหก ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ในงานไทยเที่ยวไทยครั้งที่ เจ็ดสิบเอ็ด วันที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบห้า สิงหาคมนี้